ECOVACS บริษัทผู้นำด้านเทคโนโลยี Intelligent Home จากประเทศจีนที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี จำหน่ายหุ่นยนต์ทำความสะอาดคุณภาพสูงในกว่า 60 ประเทศทั่วโลก จัดงานแถลงข่าว ECOVACS The New Chapter 2023 การเดินทางครั้งใหม่ของ ECOVACS เพื่อสร้างการรับรู้ไปยังกลุ่มเป้าหมาย พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ECOVACS DEEBOT X2 OMNI หุ่นยนต์ทำความสะอาดอัจฉริยะ ที่มาพร้อมกับสโลแกน Sharper Than All-round, Cleaner Than Ever ดีไซน์ใหม่เข้าถึงทุกมุมสะอาดกว่าที่เคย โดยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับการต่อยอดพัฒนาด้านการใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ ล้ำกว่าด้วยนวัตกรรมระดับโลกล้ำสุดสมัย พร้อมด้วยฟังก์ชันครบจบในเครื่องเดียว สามารถทำความสะอาดได้อย่างแม่นยำ และมีประสิทธิภาพที่ช่วยแก้ทุกปัญหาเรื่องการทำความสะอาด เพื่อสุขอนามัยที่ดีสำหรับครอบครัว ตลอดจนตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว
ก็คืองานนี้เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของแบรนด์ ECOVACS เป็นการแบบมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาเป็นการเปิดตัวให้กับทางสื่อมวลชนอินฟลูเอนเซอร์ให้เข้าใจเทคโนโลยี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ ECOVACS จะทำให้เราเห็นว่าเราบริษัท Syntech International จำกัดเป็นผู้จัดจำหน่ายและเป็นทางการอย่างเป็นที่เดียวในประเทศไทยค่ะ ก็คือเป็นจัดจำหน่ายเป็นทางคนเดียวในประเทศไทยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสามารถในการนำทางที่มีเทคโนโลยี มีการดึงSolid State LiDAR เข้ามาใช้ที่มีความแม่นยำสูงสุดในการดูดฝุ่นในตอนนี้ ใช่ ซึ่งจะมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าด้วยระบบน้ำร้อนถึง 55 องศา แล้วก็การเป่าลมร้อนให้ผ้าแห้ง มีการดูดเก็บฝุ่น มีการ สถานีแท่นชาร์จเราแบบอันนี้คือล้ำมาก คือสามารถชำระล้างแท่นชาร์จได้อัตโนมัติและมีระบบรองรับระบบการเติมน้ำสะอาด ทิ้งน้ำเสียอัตโนมัติ นอกจากนี้ECOVACS X2 OMNI เนี่ยยังมี ฟีเจอร์ต่างๆ ให้น่าสนใจอีกเยอะแยะ ฝากทุกคนช่วยติดตาม ECOVACS Thailand ด้วยค่ะ ก็คือที่เราเปิดตัวอันนี้คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่อยากให้ทุกคนช่วยโปรโมทแล้วก็ช่วยติดตามกันด้วยก็คือ ECOVACS X2 OMNI เนี่ยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นรุ่นล่าสุดที่เรากำลังโปรโมทรุ่นนี้อยู่ค่ะ ก็คือมันแตกต่างกับตลาดอื่น ก็คืออย่างที่คุณแพนได้พูดไปแล้วก็คือมีระบบนำทางที่ล้ำมากในตอนนี้คือมีกล้องอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่กล้องอยู่ข้างบนแล้ว มันจะสามารถสมมติว่าเราวางของปุ๊บก็คือจะรู้ได้เลยว่า คือมันจะหันเหได้อัตโนมัติเลย แล้วก็ระบบซักผ้าถูพื้นด้วยน้ำร้อน เราจะ มั่นใจแล้วก็คือเชื้อโรคอะไรเงี้ยคือมันจะก็คือสามารถฆ่าได้บ้างแต่ไม่สามารถฆ่าได้หมดแต่คือมีระบบล้างสถานีแท่นชาร์จอัตโนมัติก็คือทิ้งน้ำเสียเองได้ด้วยก็คือเราจัดจำหน่ายทาง Shopee Mall Lazada Mall ราคาโปรโมชั่นเปิดตัววันนี้เพียง 35,999 บาท ตั้งแต่วันที่ 6 กันยาถึงวันที่ 16 15 กันยานี้ค่ะ ก็คือเราสามารถติดตามร้านทางการได้ที่ ECOVACS Thailand ทางแพลตฟอร์ม Shopee แล้วก็ร้าน ECOVACS ทางแพลตฟอร์ม Lazada ค่ะ ก็คือฝากทุกคนด้วยเพราะว่าเรามีการบริการ เราเน้นความจริงใจกับลูกค้า เราจะไม่ได้พูดอย่างเดียวเราจะใช้การกระทำที่เราทำกับลูกค้า คือเราใส่ความจริงใจให้ลูกค้า ผ่านอินฟลูเอนเซอร์ให้เป้าหมายกลุ่มต่างๆ ได้รู้จากแบรนด์นี้ค่ะ เพราะเราจะแสดงความจริงใจให้ลูกค้าเห็นบริการหลังการขายของเรา เราไม่ใช่ว่าขายสินค้าแล้วเราทิ้งลูกค้าเลย เราจะกลับมาดูไม่ได้ทิ้งเรากลับมาดูบริการหลังการขายต่อเนื่องด้วยค่ะ